เพื่อนๆ ดงผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อู้อะไรอะไรเนี่ยดงผักกูดโอ้ยแต่เก็บไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสวนสาธารณะนี้น่าเดินมากค่ะ น้ำหมีมาบ่อยค่ะลุง ตรงนี้จะเป็น center นะคะเพื่อนๆ Arnold Arboretum of Harvard University Expedition เพื่อนๆ เป็นดงผักอันเนี้ยที่เราเจอที่บลูฮิลนะ แต่ว่ากินไม่ได้หรอก โอ้ nice Papa, you see have the water here too, yeah. I hear the duck แน่ มีเป็ดด้วยค่ะเพื่อนๆแน่ กลับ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  I don't have food. Yeah, don't have. Sorry. Yeah, don't have. He talk to me. Just one. น้องเป็ดค่ะเพื่อนๆ มีตัวเดียวด้วยอารอนครับ Come here.
Gonna walk in
เนี่ย he will come this.
He probably will.
แอบแอบครับเนี่ยเพื่อนๆ ดูดิ นะคะเพื่อนๆ เป็ดอยู่ตรงนู้น ที่เราเดินมาเนาะตรงนู้น อากาศเย็น นี่เจอ ผักกวางตุ้งฝรั่งด้วยเพื่อนๆ This one can eat ป๊าป๊าที่นี่แบบ ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยเนาะ พามาเดินทางนี้ก่อนนะ เยอะมากเลย <laughs> ถ้าไปเป็นป่าแบบนั้นนะหมีเก็บนะ นี่เป็นป่าเอกชน เดี๋ยวโดนจับ Can you open? Okay.
น้ำหมีมา2 ครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมาเดินที่นี่ อันนี้จะเหมือนสะเดาเลยอ่ะเพื่อนๆ แต่น้ำหมีไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ เนี่ย There you just get this one, this one bitter เพื่อนๆ มันคล้ายสะเดาอ่ะ คล้ายต้นสะเดาอ่ะ ไปละ โอ้ยสุดยอดเลย นู่นค่ะ ตรงนู้นจะฝั่งนู้นเนาะ นู่น ต้นแมกโนเลีย ไม่มีดอกแล้วค่ะ เป็นใบหมดแล้ว เพราะว่าเรามาช้าใช่ป่ะปีเนี้ย ทุกปีก็มาช่วงเดือนนี้นะ ต้นเดือน ก็ยังมีดอก คือปีนี้จะเหมือนกับว่าเขาร้อนไวใช่ป่ะ อากาศร้อนไว ดูดิเขาทำทาง เจ๋งมากเลยอะ ปกติเราจะเดินเส้นข้างใน เนี่ยปกติเราจะเดินเส้นข้างในนู้น เดี๋ยวขากลับค่อยเดินเส้นนอก เอาเรามาเดินเส้นนี้ เพราะว่ายังไม่เคยเดิน ก็ดีนะ ดูเด สำหรับคนที่มาส่องนกอะเพื่อนๆ ดูดิเสียงนกอะ มีต้นเบอร์รี่ป่าด้วยค่ะ เฮ้ย เจอนกฮัมมิงเบิร์ดบินไปแล้ว จะไม่ค่อยเจอฮัมมิงเบิร์ดอ่ะ คนเดินกลับกันแล้วตรงนู้น
น้าหมีเจอผักที่คล้ายผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ
Can eat
ที่เจอที่บลูฮิลมีดอกสีขาวด้วยแต่ตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้โปรดคอมเมนต์ไว้หน่อยค่ะ ว่าใช่ผักเสี้ยนฝรั่งหรือไม่
โอ้ เพื่อนๆดูดีดงผักเสี้ยนฝรั่ง เพื่อนๆดงผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยค่ะนี่ เพื่อนๆดูดิ ต้นไม้เยอะแดด ผักกูดฝรั่ง fiddlehead เนี่ย เสียงนกร้องเพลง เพื่อนๆดู ดงผักกูดค่ะเพื่อนๆดงผักกูด ดูที่ต้นไม้ต้นนี้เด้ลายสวยเนาะ เพื่อนดอก buttercup ค่ะเพื่อนๆสวยๆเนาะน้าหมีก็เห็นที่ป้าอ้อยถ่ายเนาะ น้าหมีคิดว่ามันเป็นดอกเตี้ยๆไงเนี่ยดูเดสูงนะ เพื่อนๆดูอะไรเนี่ยดงผักกูด น่าจะเป็นที่ป่าบลูฮิลเนาะ น้าหมีจะเก็บให้มันเลยอะ <laughs> ดูดิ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  ก็เขาห้าม ของเอกชนใช่ป่ะเขาห้ามเก็บมันก็เลยยังสวยงามเยอะขนาดนี้เนาะ ลุงก็บอกว่าร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้าออกมาใช่ไหมยังเป็นหมอกอยู่เลยค่ะเพื่อนๆดูดิตอนนี้กลายเป็น clear off แล้ว หมอกหายแดดก็ คนเดินเยอะมากเลยส่วนเนี้ยเพราะว่าใหญ่ เพื่อนๆดูดิเนี่ย สวยไหมอ่ะ ดูดิ สวยเนาะ The house back เพื่อนๆ โอเค ไปต่อ เพื่อนๆตลอดสองทางเดินนะเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ก็จะมีตลอดนี่ นะเพื่อนๆครูก็พานักเรียนมา ทัศนศึกษา ดอก cherry blossom บานไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ กลายเป็นใบหมดแล้วเสียดายมากเลยมาช้าเนี่ย เพื่อนกวางตุ้งฝรั่งค่ะ เพื่อนๆเจอนกค่ะ blue jay เนี่ย เสียดายค่ะเพื่อนๆ ทั้งผักเสี้ยนกวางตุ้ง เก็บไม่ได้เสียใจนะคะ เพื่อนๆดูดิ
รอชมคลิปหน้านะคะว่าน้าหมีจะเจอผักอะไรอีกที่เก็บไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบการใช้ชีวิตเรียบง่ายที่อเมริกา น้าหมีก็มีออกอากาศ
เยอะมากค่ะ
ทุกวันเวลาไทย 5 โมงเย็น 45 นาทีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ